มื้อนี้มากิน
ต้องต้มโดนๆแน่นวะ
ก้อยเนื้อบ้านน้องชมพู่ค่ะ
เอานะเอานี่ไปใส่น้ำมันข้าวเตาอ่อนเนาะ
มื้อวานที่ผ่านมาน้องชมพู่โชคดี
เดี๋ยว
จ้ะ
เนี่ย
เพิ่นเลยเฮ็ดก้อยเนื้อสู่กินพร้อมกับ ย่างกับเนื้อกระทะ
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง พร้อมกับน้องวลินค่ะน้องวลินก็มานำ
จ้า
ตอนนี้น้องวลินเตรียมเครื่อง
น้องวลิน จ้าเตรียมเครื่องกำลังต้มอยู่
อ๋อเตรียมเครื่องกำลังต้ม
ต้มเพี้ย
น้องชมพู่เอิ้นมากินข้าวอยู่บ้านน้องชมพู่โชคดีค่ะพร้อมกับยายไพ <laughs> เดี๋ยวนี้เพิ่นซอยเนื้อ จ้าเพิ่นซอยเนื้อ หั่นเนื้อ คือเนื้อขาลายแต่ผู้
ไม่รู้อ่ะ
แม่นบ่
เขาก็ไปซื้อบรรยาตักเดี๋ยวเราไปซื้อมืออื่น
เออคือเนื้อขาลายไหม
ต้มโดนไหมเนี่ยตา
เป็นตะลวกแซ่บแท้
ต้มหมาไม่ถูกตั้นตัวนะแซ่บเลยนะ
เฮ็ดน้ำจิ้มเนาะน่ะเบิ่งทรงนะนั่นน่ะ
โดนเติบนะ
แต่ผู้แม่นเนื้อขาลายบ่น่ะคือ
บ่ละเนี่ยขาตู้เนี่ยขาลายมันกินจังซี่บ่ได้แล้ว
เต้คือทรงคือ อ๋อ มาจ้ะสามบักใหญ่หนึ่ง
สไลด์บางบาง
เนี่ยสั่น
มากำลังปรุง
ค่ะ
ไก่ไม่เจียงแต่นั่น
มื้ออื่นกูจะไปวัดเลยแม่ที่นักว่า
ค่ะมื้อนี้เนื้อกระทะล่ะค่ะที่เตรียม
ลืมดับ
กูจะได้ไปวัดแล้วนะ
หลายๆชุด
คือไก่ไม่เจียงอันได้น้ำไม่
ถึงมันสีดับบ่
อ๋อได้
ส้ม
เนื้อกระทะ
หมักเล่นป้าบ่
ไปบ้าน
โอ้ได้หมักลิ้นฟ้ามากินกับก้อย
บ่ดาบ
เออเอาเข้าไปไว้ในรถข้าวนั่นน่ะ
ลาบบ่ดาบ
ผู้เฒ่าก็บ่มาว่ะ
ลิ้นฟ้าอีหยังอันนั้นน่ะถืออีหยังนะ
โทรสันโทรหาบอกแต่เอ็มบอก
ผักแป้น
ผักแป้นอ๋อผักแป้น
กับกูเพลงอยู่หรอ
สิมาซ่อม
แต่เองเก็บขวดไปบ้างนั่นนะ
ซ่อมหยัง
ตอนนี้ก็กินแล้วกินยาแล้ว
สิมาไอ้ สิมาปอกเปียกมัน
วานนี้ไปหาหมอ
แต่เอ็มว่าเอาขวดไปเมี่ยนก่อน
ซื่อๆแล้วก็สิคั้นส้ม
อ๋อคั้นส้มผักแป้น
สิคั้นส้ม
อ๋อคั้นส้มผักแป้นอันนี้ ของกินกับ
เอาใส่ตู้เย็นไปเลยนะ
กินกับลาบ
ลาบน้องปูกำลังก่อไฟอยู่
แต่ว่าน้ำซุปก็ใส่ก็ได้บ้างแม่นบ่
ก็ไปอยู่ค่ะ
ก่อไฟก่อไฟค่ะ
เออน้ำซุปก็เอาไป
ก่อไฟ
ใส่ เอาวางไว้อ่างน้ำก็ได้น้ำซุป
ว่าอัน
เพี้ย
เจ้าเหี้ยเสียเสียง
อ้าววลินชิมแล้ว
เหี้ยอยู่ไส
ลวกแล้วเตแล้ววลินลวกมากินดู
ลวกแล้ว
บ่ไม่ลวก
ลวกอยู่ใส่ลวกเธอไว้ฟังใส่
นี่ไง
อ๋อมา อันนี้ลวกแล้วค่ะลวกอ๋อ
บ่แม่นกูจะบอกนี่มึงเอาเพียมากองใส่ด้วย
เครื่องในด้วยเนี่ยเครื่องในด้วยนะตับฟู
อืม
ยังปูเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วจิ้ม แตก เพิ่นพากันลวก อันสาว อ่ะซ้ำยังเนี่ยหนู
เอาขึ้นบ่ใส่เอาเนี้ยกองออกรุ่นน่ะนะ
อันนี้ขี้
เอา
นะ
เพี้ย
ลงนี่ปะ
บ่เดี๋ยว
บ่มันขมอ่ะบ่มักมันขม
เอาเนี้ย
เอ้ยมาเหยียบไก่
ไปเนี้ยกองออกก่อนนะ กองใส่ถ้วยนะ
แต่แซ่บ
เนี้ยกองปลาแดกนะ
เบ้ยแซ่บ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 
มากองใส่ถ้วยต่างหากกองไปเลย ครับ
ตับ <laughs> ตับค่ะตับ จิ้มจิ้มจุ่มกิน เบ้ยแซ่บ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 
เออพอแค่ของแค่
บ่พอหอมทีละ
อะไรยัง บ่พอหอมเตะ ไปเลย
เอาหอมป้อมอยู่ในพุ่นบ่มีแล้วลูกวันนี้เดี๋ยวมีอยู่น้อยนึง
ตึกว่านเธอลวกเนื้อนี่มันลวกเครื่องในด้วยนะหนู
จ้าเครื่องในเนื้อมันลวก
อ๋อ อ๋อ
อันอีผู้ซอย
เพิ่นให้ไปแล้ว
บ่เอาตอนมันเป็นนั่น มาซอยมันจังซั่นมันก็บ่เป็นตากินแล้วนะ
เครื่องในเครื่องในจิ้มเครื่องใน อืม แซ่บแซ่ บแซ่บ แซ่บแซ่บ
นี่คือน้ำเพี้ย
อ๋อ
จ้า
กล่องน้ำเพียไปใส่ลาบ มื้อนี้น้องวาลินโชว์ฝีมือลาบเองเลยค่ะมื้อนี้
โอ้นี่ตีจัน
จ้า
พวกเขาเรื่องอะไร
เฮ้ยลาบ
เป็นน้ำตาปลา
มักบี อ่ะวาลินชิม
นี่ก็เหนียวชิมกันเด้อ
ชิมมาจิ้มหน่อยแต่มันไก่
เผ็ดวะ
มันไก่ มักเอานั่นมาโอ้มันท่านได้ลงบ่เตหนูท่านได้มาหมักอ่ะ นี่เทสขี้เพี้ยลงแล้ว เทสขี้เพี้ยนี่
ผมบ่ล่ะ
เนื้อลวก
ผมติแม่นบ่
ขมแล้วใส่เพี้ยลงไปอ่ะ
บ่ขมพอดีนะ
ว่า ลันซาว กินจุ่มเนื้อแซ่บหลาย ไอ้ดาบ
คู่นี่แหละ
บอกมาลูกได้
จุ่มตับสุดๆไอ้ดาบโอ้ยแซ่บหลาย
บ่ได้ฟัก ฟักกันแหลกๆไปให้ยายทวดมันละพอแล้ว
เอาปาด
หืม
ต้องเข้าอยู่
จะซื้อสุราและอาหารปาก
ย่าง
สุราไม่รู้ว่าขวดเด็ดด้วย
วาลินมันสิก้อยเองเลยลาบเองเลยวาลินนะ
แซ่บประมาณนี้นะ
อร่อยอ่ะ
จากพี่อ่อนค่ะกำลังย่าง แซ่บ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 
ตาไปเฮ็ด
นี่ละเป็นคนของเจ้าภาพป่ะ
กูก็กินบ่เป็นเนาะหรอกเขาจะภาพเนื้อกิน
ย่างกระทะค่ะบ้านยายไพ นั่งบ้านน้องชมพู่
อย่าปูหาแล้วเด้อ
แล้วพี่อ่อน
บัดชาย วิ่ง เอิ้นพี่วิ่งมาลาไปแม่
โอ้ห้องอื่นแล้ว
เออ จวกน้อยไปใส่พุ่นน่ะ
กาแฟไป
มาแม่มาแม่ แซ่บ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  สูตรแล้วนาย
กินบ่ได้บ่
เตมาโอมันเนาะ
บ่แม่นมันติล่ะแม่นปลาหมึกเด้อ
มันเป็น จากกาแฟ
เอาไปแม่แม่กินกลางนี้เจ๊
จากกาแฟ
เอาไปแม่แม่กินกลางนี้เจ๊ เดี๋ยวคนกินซ้ำนั่น
พอดีสั่น เนี่ยเขาอ่ะเจ้า
เนี่ยเขาอ่ะ
มา
วาลินเจ้าของขวาบ่นะ
กินแบบนั้นหนูไม่รู้
แซ่บแซ่บแซ่บ พร้อมกับเตาเนื้อย่าง ทั้งนั้นมันเป็นก้อย เป็นย่างกระทะ
ค่ะ
กับน้องปูค่ะ
ก็เลยบอกขวาละเนาะเลยพากันกินแต่ดิบ บ่เผ็ดปานใดค่ะบ่เผ็ดปานใด
บ่เผ็ดปานใด
บะเผ็ดกับไปใส่บักพริกป่นอีกนะคะ
แม่นอยู่วาลินบ่ค่อยใส่พริกหลาย
แม่น
แมน
เออมันใส่
ของพวก
ใส่
พริกบ่ล่ะ
นี้ต้องเฮ็
พริกป่นอีก
ดจังจัดจ้าน
อืม
ให้รสจัดจัดจะอร่อย
น้อยแม่
นางเอาถุงผักมาให้แม่ดูลูก หมูเอาพืชกันมาให้แม่ดู
กับเปล่าหลายหลายฉันอยากได้แม่ยายก็อยากได้ลูกสาว มาได้จังใด
น้องวาลินเฮ็ดหยังให้ขวาเตี้ย
จ้า
อ๋อเพิ่นก้อยแล้วเพิ่นขัว
จ้า
สุก
กำลังร้องเพลงแซวอ้ายอยู่
จ้ะ
อืม อ้ายบอกว่า
บันทึกไว้ในสมอง
<laughs>
น้องวลินกว่า
อืม มาเด้ออ้ายมากินก้อยเนื้อนำกันไม่ใช่แดนสวรรค์แต่เป็นแดนบ้านนา ก้อยเนื้อน้องแซ่บหลายเด้อจ้า มาน้ำกันมากินน้ำกันเด้อค่ะรับรองสู่ซาก้อยเนื้อต้องมีจุดจุดจุด
เหล้าขาว <laughs> น้องวลินจ้าเอา
<laughs> น้องวลินจ้า
ก้อยเออ
ไม่ใช่เหล้าขาวผงชูรส
เออ
แล้วแต่จะคิดเด้อมังหันเด้อ
เอา ก้อยเนื้อมาขั่วมันสุก ใส่บักนาวพร้อมแม่นบ่น่ะขั่วเป็นตาหอมแท้
มันจะได้หอมจ้ะ
อ๋อใส่เปลือกบักนาวพร้อม
อืม จ้ะ
แม่นๆๆโอ๊ยแซ่บๆค่ะแซ่บๆ
ค่ะ
แจ๊บ
จ้า
ผมมากเลยเนี่ยมั้ย
อาค่ะ